เจ้าของมันเนาะเป็นผู้เฮ็ด
ไปตูบเดิน ไป โอ้ลมสองวันล้มหมดเลย ป้าดบรรยากาศดีค่ะทุกคน
ข้าวล้มแล้วจ้า
โอ้พี่ไม่ค่อยกิบปอแม่ตะดอน
เออมันแบบเขาเลี้ยงไว้
เนี่ย
เออ พวกคนเลี้ยงไว้เยอะ
พูดน่ะเต็มอยู่พวกก้นเอา ปื้อผู้ใดมาขุดนี่เป่าตี
ขุดกันแท้ข่อยเลย
ทุกคนฝนตกเมื่อวานข้าวล้มหมดเลย มันคือกลายพันธุ์แต่ดอนคือบ่เห็นเหลืองๆ
ไม่ก็ดีแล้ว
ต้นน้อยบ่ตะดอน ฮะ เนาะ
เป็นน้ำหน่อย
โอ้ยหือบ่แม่นดอก เราต้องเปลี่ยนปุ๋ย มัน เจ้าลองนะปีหน้า
เจ้านี่เนาะ พูดแล้วก็ว่า
ไม่แล้วทำไมคน บอมันเป็นความจริงบอ
บ่
ทุกคนดูมันเหลืองแล้ว ไป ไปเป้า โอ้ตะกี้ น้อยๆหิงๆดิ ทำไมอันนี้มันหนาได้ไม่รู้ แล้วมันเป็นรวงใหญ่ๆไหม เบิ่งแน่ตาดอน นี่มันจะเป็นกงๆผู้ด่าเบิ่งแน่ คือเบาแท้ ไปเร็วๆ เขากำลังออกห่วง แก่ทุกคน ปื๊ดตะดอน เฮ้ยดอน งานนี่ไหม เนาะ พูดน่ะ มันจะรวงใหญ่ๆเลยโอ้ยมันทำไมเป็นดำๆอ่ะ นั่นนี่ก็งามอยู่ มันก็ใหญ่ดอกเฮ้อ <coughs> นี่เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ทุกคนได้อยู่ แต่ดอนมันคือเบาแท้
เออจะต้องให้มันทำไปนะ
ไม่มันยังไม่แก่หรอ
ยัง เขามะลิมันบ่ได้หนักนิดหน่อย
เตี้ย
เข้าใจไหมคำว่าข้าวมะลิ
ลมมาลมเบิดฝนตกหมู่บ้าน
เออข้าวมะลิมันไม่ได้แก่เด้อมันไม่ได้
อย่าว่าเด้อตาดอนเจ้า
ว่าอย่าง
มันงามอยู่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันถือฝนเลยดัง
เออมันเป็นด่างๆอะ
ข้าวถือฝนไม่อย่างเนี้ย
เออได้อยู่
ได้อยุกี่ปีอยู่ได้ทุกปีอยู่ เชื่อข่อย
ผลผลิตดี พี่ตู่ไปทำอะไร
ใส่ได้อยู่งานนี้ใส่ได้
แม่นอยู่บ่
นี่แหละงานตรง
เออ อันนี้ก็เป็นยืนต้นดีแท้ ป๊าดข้าวเหนียวแม่ พี่ดอน ข้าวเหนียวก็ห่วงใหญ่แท้
ข้าวเหนียวมันจะเป็นห่วงไง
บ่
โอ้งานดีครับเนี่ย
อืม ได้อยู่เด้อล่ะนี่
งานโอเคเลย
มันหัวตะออกตัวดี ได้หมดทุกงานนั่นแหละ
เออพันเขา พันน้อยตอนเอามาน่ะข้อยยังรู้ว่ามันน้อย
น้อยก็น้อยหมดบ้านแล้วเนาะ
ก็น้อยหมดบ้านแล้ว ของฟรีเนาะ ไอ้ถ้าของฟรีบ่โลละห้าบาทบัดนี้
ฟรีจั่งใดเสียเงิน
ที่ว่ามันเร่งๆตอนนั้นเห็นบ่มันเอามาบ่ทันเห็นบ่ล่ะ เอามาบ่ทันบัดนี้ก็ ฟ้าวจะไปเอากองไปมาบ่ได้คัดของถูกดีมาเนาะ พันเขาดีเป็นไง พันไง
กำลังสุก กำลังออกฮวงหมด บางน่ะมันบ่มีฮวง แต่ด้านนั้นนี่คือบ่มีหั่น นี่แหม
นี่เด้เขา
คือดำ
ข้าวเหนียวมันสิดำ เขา ข้าวเหนียวมันจะดำ
ดอ
เออ
ดูดิ
นั่นแหละ
แล้วมันเป็นเม็ดไหมนั่น
<laughs> เนี่ยเขาเรียกถ้าพันธุ์ข้าวเหนียว ถ้าเหนียวออกมามันจะดำอย่างนี้
บ่มีลูกก็โลด เบิ่งแหน่มีแต่ต้น